รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ เราพบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ กับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะ คุณผู้ชมคะการพัฒนาประเทศไทยนั้นที่ผ่านมาก็จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของสังคมเกษตรนะคะ เราจะเห็นได้จากผลผลิตรวมถึงรายได้จากด้านการเกษตรค่ะ ที่ยังคงครองความสำคัญในการส่งออกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยถึงปีละกว่าพันล้านบาททีเดียวค่ะ แต่ว่าการส่งออกของไทยในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังมีสิ่งที่จะต้องน่าเป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสารพิษที่เกินค่ามาตรฐานการส่งออกนะคะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ทางกรมวิชาการเกษตร โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 นะคะ จึงได้นำเอายุทธศาสตร์ความปลอดภัยด้านอาหารพืช มาใช้เป็นหลักในการแก้ปัญหานี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ว่านี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ อีกสักครู่ติดตามชมกันได้ค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ไปพบกับสารคดีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ในช่วงของสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ พันธุกรรมพืชที่เห็นเหล่านี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตาก ซึ่งมีจุดเริ่มต้น จากการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน เป็นการส่วนพระองค์ เพื่อปฏิบัติภารกิจ และติดตามโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากค่ะและด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกล มองเห็นสภาพพื้นที่แห่งนี้เหมาะที่จะทำการรวบรวมพันธุ์พืชผักพื้นเมืองทุกชนิดในประเทศไทยค่ะ
นอกจากผักในพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วเราก็ยังมีการรวบรวมผักในภาคใต้นะคะยกตัวอย่างเช่นสตอผักเหนียงนะคะแล้วก็ลูกเนียงค่ะก็เนื่องจากว่าในพื้นที่ตรงนี้นะคะพื้นที่เดิมจะเป็นป่าเกือบทั้งหมดนะคะตอนนี้แนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ก็อยากจะทำเป็นแนวทางเดินที่เป็นใช้ผักเป็นตัวหลักนะคะผักที่เลือกใช้ตอนนี้ก็คือจะเป็นผักหวานบ้านนะคะเนื่องจากว่ามีอยู่แล้วในพื้นที่ปริมาณมากแล้วก็เป็นพืชที่ทนทานนะคะสามารถที่ปลูกได้ในทุกฤดูนอกจากส่วนที่พูดมาแล้วนะคะก็จะมีเป็นส่วนของสวนชานะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ในศูนย์เนี่ยก็จะมีสวนชาอยู่นะคะแล้วก็ชาวบ้านหรือว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยนิยมรับประทานชาเมี่ยงนะคะก็คือเป็นการหมักชาเพื่อที่จะเหมือนกับกินในระหว่างวันนะคะก็เลยอยากจะใช้ตัวนี้เหมือนกันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในแปลงค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตากได้ทำการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอีกมากมายเพื่อให้นิสิตนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูพันธุกรรมต่างๆอีกทั้งยังได้ดำเนินการอนุรักษ์พันธุ์ผักพื้นเมืองที่สำคัญทางภาคเหนือและปลูกซ่อมแซมพันธุ์พืชผักพื้นเมือง4ภาคในพื้นที่ทั้งหมด4ไร่ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็อยากจะ ทำการรวบรวมชนิดพืชที่เป็นพืชผักท้องถิ่นจริงๆเนี่ยนะคะให้มากชนิดขึ้นแล้วก็ทำให้พื้นที่ดูน่าสนใจแล้วก็มีผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับไปใช้แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือเป็นการช่วยกันอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นเมือง ที่มีอยู่แล้วไม่ให้สูญหายไปค่ะ
การอนุรักษ์เชื้อพันธุกรรมพืชนั้นมีวัตถุประสงค์ในการลดการสูญเสียเชื้อพันธุกรรมพืช ความนิยมของผู้บริโภคหรือความต้องการของตลาดทำให้เกษตรกรเลือกปลูกพืชเฉพาะพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พืชพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ดีเสื่อมความนิยมหรือต้องสูญหายไปจากแปลงปลูกของเกษตรกรค่ะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ จึงนับได้ว่าส่งผลโดยตรงต่อความกินดีอยู่ดีของประสบกนิกรชาวไทยในอนาคตเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากเป็นโครงการที่มุ่งแก้ปัญหาพันธุกรรมพืชที่เริ่มสูญหายไป โดยเฉพาะพืชผักพื้นเมืองท้องถิ่นค่ะ รวมทั้งยังให้เด็กรุ่นหลังหรือผู้ที่สนใจ รวมถึงเกษตรกรได้มีโอกาสเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้เพาะปลูกเพื่อสร้างประโยชน์ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นงานที่มีเกียรติมากนะคะเพราะว่า เป็นเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าโครงการของท่านเนี่ยมีอยู่หลายโครงการการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนึ่งก็มีความน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะการส่งออกผักและผลไม้นั้นถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างรายได้ที่สำคัญของประเทศไทยนะคะและจากการที่ประเทศคู่ค้าต่างๆต่างก็ให้ความสำคัญกับสุขอนามัยของผักและผลไม้มากขึ้นค่ะและยังใช้เป็นมาตรการกีดกันทางการค้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทางสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 จึงได้ดำเนินงานด้านบริการวิชาการสำหรับแก้ปัญหาการส่งออกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคเหนือตอนบนค่ะตามยุทธศาสตร์ความปลอดภัยด้านอาหารพืชของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะซึ่งจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะผักผลไม้เหล่านี้นะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของพืชเศรษฐกิจส่งออกที่สำคัญของไทยค่ะซึ่งจะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบตามยุทธศาสตร์ความปลอดภัยด้านอาหารพืชของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะโดยทางสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 กรมวิชาการเกษตรก็ได้นำยุทธศาสตร์มาดำเนินการเพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยอาหารนะคะแต่จะมีวิธีการอย่างไรเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ พี่อาทิตยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบับเบิ้ล
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้บอบก็อยู่กับพี่อาทิตยาพงษ์ชัยสิทธิ์ค่ะนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังตรวจเช็คว่าจำนวนตัวอย่างเข้ามาในปีนี้มีเท่าไหร่อะค่ะ
บอบทราบมาว่าทางภาคเหนือค่ะมีพืชผักผลไม้ที่ส่งออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยมีอะไรบ้างคะ
ที่เด่นชัดที่สุดในเขตภาคเหนือก็คือลำไยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมูลค่าการส่งออกต่อปีเท่าไหร่คะ
ถ้าเฉพาะลำไยอย่างเดียวเนี่ยมูลค่าการส่งออกก็ประมาณ 13,000 ล้านบาท
โอ
ค่ะก็ถ้าคิดก็คือค่อนข้างเยอะมากถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นในเขตภาคเหนือตอนนี้ค่ะ
้ ค่ะ ประเทศคู่ค้าที่เราส่งออกนี่ไปประเทศไหนบ้างคะ
ก็ถ้าอย่างลำไยหลักๆเลยก็คือส่งไปจีน
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่เราพบจากการส่งออกค่ะเราเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ที่สำคัญเลยก็คือในแง่ของคุณภาพของผลผลิตอะค่ะคือผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่ตรงตามความต้องการคืออาจจะมีโรคมีแมลงหรือว่า
ค่ะ
คุณภาพคือไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอคุณภาพไม่ได้มาตรฐานไม่ตรงตามที่เราต้องการเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้ปัจจัยการผลิตอะค่ะเพิ่มมากขึ้นยิ่งถ้าใช้มากขึ้นก็เกิดการสะสมหรือว่าเกิดการตกค้างมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ปัจจัยการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานก็เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรอีก
ค่ะ ค่ะทางสพ.1 กรมวิชาการเกษตรค่ะได้เข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราก็พยายามจะให้เกษตรกรเห็นความสำคัญโดยการนำเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐานคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างในแง่ของเกษตรกรก็คือการให้เกษตรกรได้รับการรับรอง GAP ค่ะถ้าในส่วนของผู้ประกอบการก็คือให้ได้รับการรับรองในส่วนของโรงคัดบรรจุหรือว่าโรงรมซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของห้องปฏิบัติการเองก็ให้ได้รับการรับรองในส่วนของ ISO 17025
อ๋อ
ค่ะ
ต้องดูทั้งระบบด้วย
ใช่
ค่ะจากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เข้ามาดำเนินงานเรื่องของยุทธศาสตร์ความปลอดภัยด้านอาหารพืชทางสวพ.1โดยกรมวิชาการเกษตรได้ดำเนินการยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของยุทธศาสตร์เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรดูแลอยู่3ยุทธศาสตร์
ค่ะ
คือยุทธศาสตร์ที่2 3 แล้วก็5 ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่2ก็คือการที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบคุณภาพก็คือในส่วนของ
ค่ะ
GAP ใช่ไหมคะในส่วนของ
ค่ะ
GFP ก็คือโรงรมแล้วก็
ค่ะ
GMP ก็คือในส่วนของโรงคัดบรรจุนี่คือในส่วนของยุทธศาสตร์ที่2
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่3ก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพโดยการเข้ามาใช้บริการของห้องปฏิบัติการซึ่งห้องปฏิบัติการก็จะต้องได้รับการรับรอง
ค่ะ
ISO 17025 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่5ก็คือการสนับสนุนให้เกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สินค้าส่งออกมีคุณภาพค่ะ
ค่ะคือดูแลทั้ง3ยุทธศาสตร์นี้เลย
ใช่ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่2ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการสนับสนุนให้ผู้ผลิตเข้าสู่ระบบมาตรฐานเรามีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือเราจะเปิดรับสมัครเกษตรกรเข้าสู่ ระบบ GAP
อืม
ค่ะก็คือให้เกษตรกรเห็นความสำคัญว่า GAP มันมีความสำคัญอย่างไรกับ
ค่ะ
ผลผลิตของเขาและถ้าเขาปฏิบัติตาม GAP
ค่ะ
ผลผลิตที่ได้ จะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ถ้าเกษตรกรผู้ปลูกลำไยค่ะดูรายการของเราอยู่สนใจอยากได้มาตรฐาน GAP ค่ะต้องมีวิธีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกเลยคือเกษตรกรก็ต้องติดต่อที่ส่วนถ่ายทอด
ค่ะ
ค่ะส่วนถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยจะทำหน้าที่ในการให้การรับรองแหล่งผลิต GAP พืชค่ะก็คือยื่นเอกสาร
ค่ะ
การสมัครเข้า GAP ที่นั่นแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ทางส่วนถ่ายทอดเนี่ยเขาก็จะดำเนินการคือออกไปตรวจ
ค่ะ
ตามมาตรฐานของ GAP อะค่ะแล้วก็ถ้าเกษตรกรปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เขาระบุไว้ได้ก็จะได้รับการรับรอง
ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่3เรื่องของการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดสินค้าเกษตรค่ะเรามีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ณตอนนี้ก็คือห้องปฏิบัติการของสพ.1เนี่ย ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ISO 17025 3 ห้องปฏิบัติการซึ่งห้องปฏิบัติการวิเคราะห์สารพิษตกค้างเนี่ยเป็นห้องปฏิบัติการแรกของสวพ.1ที่ได้รับการรับรองเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ อืม
2553 ค่ะก็คือจะให้บริการในการตรวจวิเคราะห์สารพิษตกค้างในผลิตผลทางการเกษตรแล้วก็ให้บริการกับเกษตรกรที่เข้าสู่ระบบ
ค่ะ
GAP ด้วย
ค่ะเรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลด้วยได้รับการรับรองจาก
ค่ะ ใช่
ISO ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะและจากการดำเนินการเหล่านี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
คือถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงมากใช่ไหมคะผู้
ค่ะ
ใช้เองเป็นคนแรกที่ได้รับผลกระทบถูกไหมคะ
อ๋อเราฉีดเองโดนตัวเราด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าปฏิบัติตาม GAP ละ
ค่ะ
ได้ รับความปลอดภัยแน่นอนแล้วถ้าส่งตัวอย่างที่ ผลิตขึ้นมาปลอดภัยมาวิเคราะห์ห้องปฏิบัติการก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าสินค้าที่ผู้บริโภคบริโภคเนี่ยก็มีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็ได้รับความปลอดภัยเมื่อเลือกสินค้าที่ได้รับการรับรองจากแหล่งผลิต
ปลอดภัย ค่ะ
GAP
ค่ะและจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์เหล่านี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ต่อการส่งออกยังไงบ้างคะ
อันนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างพืชบางอย่างยกตัวอย่างเลยคือลำไย
ค่ะ
ถ้าแปลงที่ไม่ทำ GAP ก็จะไม่สามารถส่งออกได้
อ๋อถ้าไม่มีตรา GAP
ใช่
ส่งออกไม่ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างลำไยเนี่ยถ้าก่อนที่จะส่งไปต่างประเทศอย่างจะส่งไปจีนอย่างเงี้ยจะต้องผ่านการรมซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยตัวของ
ค่ะ
โรงรมซัลเฟอร์เนี่ยเขาก็จะรับซื้อเฉพาะแปลงที่ได้รับ
ค่ะ
GAP เท่านั้นเพราะว่ามันจะเป็นการตรวจสอบย้อนกลับได้อะค่ะ
ค่ะมาถึงยุทธศาสตร์ที่ 5 ค่ะเรื่องการสร้างความมั่นใจให้กับมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารไทยเรามีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่5เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับร้านขายปัจจัยการผลิตแล้วก็การออกใบรับรองสุขอนามัย
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของร้านขายปัจจัยการผลิตเนี่ยหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการดูแลก็คือกลุ่มควบคุมตามพระราชบัญญัติ
ค่ะ
คือเขาก็จะดำเนินการในการตรวจร้านขายปัจจัยการผลิตว่าขายปัจจัยการผลิต มีคุณภาพหรือได้มาตรฐานไหมแล้วก็รณรงค์ให้มีหรือว่าส่งเสริมอะค่ะให้มีร้าน
ค่ะ
Q Shop ซึ่งในส่วนของร้าน Q Shop เนี่ย จะเป็นร้านที่ ได้มาตรฐานคือขายปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานค่ะและก็สามารถให้คำแนะนำกับเกษตรกรเวลาไปเลือกซื้อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและประโยชน์ที่ได้รับในวงกว้างของทั้ง3ยุทธศาสตร์นี้จะเป็นประโยชน์ยังไงบ้างคะ
สำหรับในภาพรวมนะคะในเราจะแบ่งในแง่ของถ้าเป็นเกษตรกรนะคะเกษตรกรก็สามารถที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคและตัวของเกษตรกรเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ขายปุ๋ยก็จะผลิตปุ๋ยที่
ค่ะ
มีคุณภาพวัตถุอันตรายที่มีคุณภาพให้เกษตรกรได้ใช้ใช่ไหมคะอย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
ค่ะส่วนในกรณีของผู้ส่งออกใช่ไหมคะผู้ส่งออกก็จะได้รับสินค้าที่จะนำส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยที่มีคุณภาพสามารถส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศคู่ค้าได้แล้วก็ลดปัญหาการกีดกันทางการค้าต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะเรียกว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งระบบเลยแล้วก็ส่งผลประโยชน์ต่อเนื่องกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะในการดำเนินงานทั้ง3ยุทธศาสตร์นี้ค่ะ
ในส่วนของเกษตรกรนะคะก็คืออยากให้เกษตรกรเนี่ยเข้าร่วมโครงการตามมาตรฐานต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะเกษตรกรเนี่ยจะได้รับประโยชน์โดยตรงนะคะสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยทั้งต่อตัวเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยอยากให้ผู้ประกอบการนะคะให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจในมาตรฐานที่ตัวเองต้องปฏิบัติตามนะคะเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการสามารถปฏิบัติตามมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ได้ปัญหาในการส่งออกของเราจะลดน้อยลงนะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งสินค้าไปยังประเทศคู่ค้าได้ ตามที่เราต้องการค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือการให้บริการด้านวิชาการของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ค่ะ ที่ได้มุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อแก้ปัญหาการส่งออกสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาทิตยาพงษ์ชัยสิทธิ์นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พื้นที่ปลูกลำไยมีอยู่ 86 ไร่จำนวนต้นมีอยู่ 3,200 ต้นนะครับถ้าปกติเราจะทำนอกฤดูเป็นชุดๆชุดๆหมายความว่าทำเป็นแปลงๆไปอะครับก็ตอนนี้มันก็ได้เฉลี่ยก็ประมาณนั่นนะครับประมาณ 80 ถึง 100 กิโลต่อต้นแต่ทีนี้ทุกต้นตอนนี้ยังไม่เท่ากันตอนนี้กำลังเริ่มตัดแต่งกิ่งให้มันเท่ากัน ต่อไปมันก็ต้องให้มันเท่ากันทุกต้นนะครับใช่เป็นแปลง GAP ทั้งหมดนะครับก็ จะดูแลเรื่องคุณภาพและดูเรื่องผลผลิตก็ช่วยได้ครับประการแรกก็คือเรื่องตลาดจะต้องดีครับตัวนี้เราไปขายให้ลงเขาต้องดู GAP อยู่ครับถ้าสมมุติว่ามันมี GAP ราคามันก็ดีขึ้นกว่าไม่มีแน่นอนนะครับใช่ไหมเขาก็เรา มีโค้ด ของเราอยู่ว่าสวนนะครับการปฏิบัติตามคำแนะนำของ GAP ก็จะทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ทำให้สินค้าเกษตรมีสารพิษตกค้างเกินเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่นั้นนะคะก็ล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะถ้าหากว่าเรามีปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพรวมถึงเกษตรกรรู้จักการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างเหมาะสมนะคะและระบบการตรวจสอบมีมาตรฐานเพียงพอทั้งหมดนี้แหละค่ะก็จะเป็นหลักประกันในเรื่องของความปลอดภัยนะคะและยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันได้อย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้มีผลความคืบหน้า การดำเนินงานจากชุดปฏิบัติการพิเศษ กรมวิชาการเกษตร ภายใต้กิจกรรม ร่วมแรงร่วมใจ ป้องปรามปราบ ให้ได้ปัจจัยการผลิตที่ได้มาตรฐานมาบอกกล่าวให้ได้ทราบกันค่ะ ซึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษดังกล่าวได้ออกตรวจสอบแหล่งผลิต และจำหน่ายปัจจัยการผลิตตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ได้ผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ตรวจสอบโรงงานวัตถุอันตรายจำนวน 67 โรงงาน เก็บตัวอย่างเพื่อตรวจวิเคราะห์จำนวน 93 ตัวอย่าง ทำการตรวจวิเคราะห์เสร็จแล้ว 70 ตัวอย่าง ผลวิเคราะห์พบว่าเป็นวัตถุอันตรายที่ได้มาตรฐานจำนวน 68 ตัวอย่าง ไม่ได้มาตรฐาน 2 ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ 1.4 ค่ะ ตรวจสอบโรงงานผลิตปุ๋ยจำนวน 221 โรงงาน สุ่มเก็บตัวอย่างปุ๋ยเพื่อนำมาตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการจำนวน 167 ตัวอย่าง ทำการตรวจวิเคราะห์เสร็จแล้ว 53 ตัวอย่าง ผลวิเคราะห์พบว่าเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน 48 ตัวอย่าง ไม่ได้มาตรฐาน 5 ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ 10 ค่ะ ตรวจสอบสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมจำนวน 16 ราย สุ่มเก็บตัวอย่างเมล็ดพันธุ์เพื่อนำมาทดสอบความงอกในห้องปฏิบัติการจำนวน 13 ตัวอย่าง กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการทดสอบ สำหรับผู้ครอบครองปุ๋ยและวัตถุอันตรายที่ไม่ได้มาตรฐานนั้นนะคะ กรมวิชาการเกษตรก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์งานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ 8 ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 สิงหาคมนี้ ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นการรวมโครงการพระราชดำริจากหน่วยงานต่างๆมาร่วมจัดแสดงโดยสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรได้รวบรวมพันธุ์พืชตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและการเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์พืชภายใต้ประชาคมอาเซียนมาร่วมจัดแสดงด้วยค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่ายุทธศาสตร์มาตรฐานความปลอดภัยสินค้าเกษตรและอาหารระยะที่ 2 ปี 2553 ถึง 2556 มีทั้งหมดกี่ยุทธศาสตร์ 1. 5 ยุทธศาสตร์ 2. 7 ยุทธศาสตร์ ถ้าทราบแล้วรีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าโครงการกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังที่ทางรายการเสนออยู่ที่จังหวัดใด คำตอบก็คือกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยตรงนะคะเมื่อเกษตรกรปฏิบัติตามหลัก GAP ก็คือรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นจากการลดการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีนั่นเองค่ะซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นลดลงตามไปด้วยนะคะนอกจากนี้สินค้าที่ผลิตได้ก็ยังได้รับความเชื่อมั่นจากคู่ค้าลดการตีกลับส่วนผลในทางอ้อมนะคะก็คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะได้เห็นประโยชน์ที่มากมายแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องขอให้พี่น้องเกษตรกรค่ะเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ปฏิบัติตามหลัก GAP กันอย่างต่อเนื่องโดยตลอดด้วยนะคะและทั้งหมดนี้แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะเรากลับมาติดตามเรื่องราวด้านการเกษตรได้ใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง